สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผมกับชุดแท้งน้ำหอสูง กับเซตโซล่าเซลล์ครับผม เซตนี้เป็นชุดอ่าแท้งน้ำหอสูงนะครับผมขนาด หก เมตร ถัง สามพัน ลิตรนะครับ หนึ่งถังนะครับ สามพันลิตรหนึ่งถัง เป็นถังแกรนิตนะครับผมถังลายออนแกรนิตตัวนี้จะไม่มีตะไคร่น้ำนะครับ น้ำแรงมากนะครับผมทีมงานลองเปิดน้ำดูได้ครับ สวยๆเลยนะครับ งานดีเลยครับผมงานคุณภาพนะครับผม ตอนนี้เราใส่ลูกลอยให้ลูกค้าด้วยนะครับอ่าปั๊มโซลาร์เซลล์นี้ของลูกค้าติดไว้แล้วนะครับ อ่าให้เราใส่ลูกซอยลูกลอยแล้วก็ขึ้นแทงน้ำให้นะครับ ตัวนี้เป็นสีโอ๊กนะครับสีสวยเลยนะครับเป็นเข้ากับเข้ากับบ้านเลยนะครับนี่จะเป็นบ้านของลูกค้า เราใส่ไฟกำลังสวยๆเลยนะครับ เราก็กำลังทีมทีมช่างอีกทีมหนึ่งก็กำลังทำอยู่นะครับเซตนี้ ลูกลอยสวยๆเลย บ้านไม้เลยนะครับผมบ้านไม้อย่างดีเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับเราก็ ดีใจนะครับที่ลูกค้าให้เรา ได้เข้ามาทำงานที่นี่ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลย
ตัวของฐานรากก็จะมี
ครับผม <coughs> เราก็ทำเต็มที่นะครับงานเราเราก็
เข็มเจาะ เจาะ
ถือว่าเราก็ได้คุณภาพนะครับในตัวงานของเรา
ก็
จุดแทงน้ำหัวสูงเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับตัวนี้เซตนี้นะครับ แป๊บน้ำเลยใช้การใช้งานที่ยาวนานแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ถังสามพันลิตรอันนี้เป็นชุดอ่าโซลาร์เซลล์ขนาด
ก็ตัว ส่วนของตัวหลุม
อ่า หกแผงนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองแรงนะครับผม
นะครับฐานราก
เราใส่ลูกลอยขึ้นถังให้เรียบร้อยนะครับเซตงานสวยงามเลย
ตัววัสดุนะครับตัว ก่อคาน
ใช้งานดีนะครับ
ตัว ก่อ
เราใส่ใจตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับผมไล่มาตั้งแต่ฐานรากยกเลยนะครับ
เจาะ ใส่เพื่อ
ฐานรากเราก็จะเป็นพื้นจรวดอย่างดีนะครับ
ยึดเกาะ เพื่อป้องกันการ ยกตัว
ใส่แข็งแรงแน่นอนครับ
งานก็
เซตงาน
น่าจะกันตัว
ครับ
จากการ
ทำสีเคลือบเหล็กกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งแข็งแรงสวยงามเลยครับผม งานเรานะครับ
เฉียง
ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับผมขอบคุณครับ